สวัสดีครับ ผมครูบูถปกรณ์จิ๋วสุข ยินดีต้อนรับสู่ช่องเรื่องเล่าสบายสบายสไตล์ Podcast ช่องที่จะพาทุกท่านเข้าสู่โลกของเรื่องเล่าที่เป็นสาระและความบันเทิง สามารถฟังได้แบบสบายสบาย ก่อนจะไปรับฟัง ผมขอกำลังใจจากท่านผู้ฟัง โดยการกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ และแล้วตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง EP ที่ 8 กันแล้วนะครับสำหรับซีรีส์การเงินที่ควรรู้ หวังว่าท่านผู้ฟังคงได้รับสาระและความบันเทิงไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องกับดักเงินกู้ครับ จะเป็นอย่างไรเราไปฟังกันเลย เงินกู้ หมายถึง การที่ผู้กู้ได้ไปขอกู้เงินจำนวนหนึ่งกับผู้ให้กู้ และมีการทำสัญญากำหนดระยะเวลาที่จะชำระหนี้อย่างแน่นอน โดยจะตกลงว่าจะผ่อนชำระเป็นงวดๆหรือจ่ายเต็มจำนวนก็ได้ ซึ่งผู้ให้กู้จะสามารถคิดดอกเบี้ยได้ตามอัตราที่ตกลงกัน จำนวนเงินที่ให้กู้จะมากมายเท่าใดนั้น จะขึ้นอยู่กับหลักทรัพย์ที่นำมาค้ำประกัน หรือถ้าหากไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน ก็จะมีการคิดดอกเบี้ยที่ค่อนข้างสูง เพราะว่ามีความเสี่ยงสูงนั่นเองครับ อย่างไรก็ตาม การกู้เงินนั้นมีทั้งการกู้ในระบบธนาคาร และนอกระบบธนาคาร ซึ่งหากผู้กู้ในระบบของธนาคาร จะมีเพดานอัตราดอกเบี้ยสูงสุดอยู่ตามที่กฎหมายกำหนด เช่น การกู้โดยมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน จะคิดอัตราดอกเบี้ยสูงสุดไม่เกิน15% เป็นต้นครับ ในส่วนการปล่อยกู้ของธนาคารยังต้องเป็นไปตามระเบียบที่ธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนด ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับเงินกู้กันครับ ว่าเงินกู้ในระบบและนอกระบบนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้าง เงินกู้ในระบบ ก็คือการกู้ยืมเงินผ่านสถาบันทางการเงิน ไม่ว่าจะเป็นการไปกู้เงินที่ธนาคารด้วยตนเอง การใช้เงินจากบัตรเครดิต การขอสินเชื่อบ้าน และสินเชื่อรถ ซึ่งหนี้ลักษณะนี้กฎหมายจะมีการรับรองว่ามีการกู้หนี้ยืมสินจริง มีการกำหนดอัตราดอกเบี้ยที่เป็นไปตามกฎหมาย และหากผู้กู้ทำผิดสัญญาไม่ยอมผ่อนชำระหนี้ตามที่กฎหมายกำหนด ย่อมถูกดำเนินคดีแพ่งได้ ซึ่งมีความปลอดภัย น่าเชื่อถือ และยุติธรรม เพราะผู้กู้จะคิดอัตราดอกเบี้ยตามที่ธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนด เงินกู้นอกระบบ คือ การที่ผู้ให้กู้เงินนั้นไม่ได้อยู่ในระบบสถาบันทางการเงิน ซึ่งถือว่าไม่ได้อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทยและกระทรวงการคลัง ว่าง่ายๆคือ เป็นใครที่ไหนก็ไม่รู้ที่มาให้เงินคุณ แบบไม่มีระเบียบอะไรที่สามารถบังคับหรือควบคุมคนเหล่านี้ได้เลย ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดปัญหาตามมาได้นะครับ นอกจากนั้นเงินกู้นอกระบบหลายรายยังพัวพันกับการฟอกเงินและการกระทำผิดกฎหมาย เช่น การพนันหรือยาเสพติดเป็นต้น จนทำให้เกิดเป็นหนี้นอกระบบนั่นเอง เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว ทำไมหลายคนจึงเลือกใช้บริการเงินกู้นอกระบบทั้งที่ไม่น่าเชื่อถือล่ะครับ ซึ่งเหตุผลหลักๆก็คือ ความสะดวกและความรวดเร็ว เนื่องจากเงินกู้นอกระบบเป็นวิธีการที่สามารถหาแหล่งเงินได้โดยง่าย ไม่ยุ่งยากหลายขั้นตอน เหมือนกับการกู้เงินกับสถาบันการเงินทั่วไป อีกทั้งยังไม่ต้องห่วงเรื่องเงื่อนไขเงินเดือนขั้นต่ำอีกด้วย แต่ผลเสียที่ต้องแลกมาเพื่อให้ได้ซึ่งความง่ายก็คือความเสี่ยง ซึ่งความเสี่ยงจากหนี้นอกระบบนั้นมีดังต่อไปนี้ครับ 1. ดอกเบี้ยสูง ถึงแม้ว่าการกู้เงินนอกระบบจะใช้ข้อความโฆษณาในลักษณะเงินด่วนและดอกเบี้ยถูก แต่ในความเป็นจริงจะคิดดอกเบี้ยเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนดครับ จนบางทีดอกเบี้ยอาจสูงถึง 35% ต่อปีหรือมากกว่านั้นอีก โดยความที่ดอกเบี้ยสูงเกินคาดคิด และหลายคนไม่ทันได้อ่านรายละเอียดให้ดี ทำให้กลายเป็นเหยื่อของเงินกู้นอกระบบง่ายๆ จนไม่สามารถจ่ายเงินได้ทันนั่นเอง 2. ดอกลอย กรณีดอกลอยสามารถเกิดได้ ถ้าลูกหนี้ไม่สามารถชำระหนี้ทั้งจำนวนได้ในคราวเดียวกัน สามารถชำระได้แค่เพียงดอกเบี้ยเท่านั้น ทำให้ปริมาณเงินที่ต้องจ่ายโดยรวมนั้นถูกทบเข้าไปทั้งต้นและทั้งดอก จนยอดหนี้สูงลิบเลยครับ ภาระทางการเงินก็จะเพิ่มขึ้น และเมื่อทบเข้าไปยาวนานขึ้นเรื่อยๆ จากกู้ไม่กี่พันบาท อาจกลายเป็นหลักหมื่นหรือหลักแสน เมื่อลูกหนี้ไม่สามารถชำระหนี้ได้ คราวนี้ก็มีปัญหาตามมาแหละครับ ข้อ 3 ไม่มีสัญญาชัดเจน การทำสัญญาเงินกู้นอกระบบไม่สามารถตรวจสอบได้ ไม่ค่อยมีการกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจน และผู้กู้ก็ไม่สามารถต่อรองกับเจ้าหนี้ได้ด้วย มีเพียงแค่คำโฆษณาที่ชักจูงผู้คนเท่านั้น ผู้กู้ก็ไม่ได้รับความคุ้มครองทางกฎหมายด้วยครับ ในขณะที่การกู้ในระบบนั้น แม้จะใช้เอกสารและขั้นตอนมากกว่า แต่ก็มีความน่าเชื่อถือ และสร้างความมั่นใจในการชำระหนี้ให้กับผู้กู้ได้มากกว่า และสุดท้ายข้อ 4 เกิดภัยคุกคามครับ ในกรณีลูกหนี้ผิดนัด การจ่ายเงินมักจะมีการข่มขู่ คุกคาม หรือทำให้อาย หลายกรณีนั้นถึงขนาดมีการทำร้ายร่างกาย และพยายามทำลายทรัพย์สิน ซึ่งเป็นการบั่นทอนอนาคตของผู้กู้ด้วย เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว เราจะมีวิธีหนีห่างจากหนี้นอกระบบอย่างไร มาฟังกันนะครับ 1. แก้ปัญหาที่ต้นเหตุเลยครับ ด้วยการวางแผนการเงินล่วงหน้า ใช้จ่ายอย่างประหยัด ไม่ใช้เงินเกินตัวจนทำให้ต้องกู้หนี้ยืมสิน 2. อย่าลืมประเมินความสามารถในการชำระหนี้ของตนเอง ก่อนที่จะเริ่มสร้างหนี้ใหม่ครับ ไม่กู้เงินซ้ำซ้อน นำการกู้ครั้งใหม่ไปโปะครั้งเก่า โปะไปโปะมา จนเป็นวงจรหนี้ที่ยากจะแก้ไขได้ 3. ศึกษารายละเอียดผู้ให้กู้ และเงื่อนไขในการชำระเงินหรืออัตราดอกเบี้ยให้ดีครับ รวมถึงตรวจสอบรายละเอียดสัญญาเงินกู้ให้ดี เช่น จำนวนเงินกู้ วงเงินกู้ ดอกเบี้ย เป็นต้น 4. อย่าเชื่อคำโฆษณาที่กล่าวเกินจริง ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ ไม่มีใครจ่ายเงินให้เราฟรีๆ ควรพิจารณาให้ดีก่อนตัดสินใจนะครับ และสุดท้ายข้อ 5 หากจำเป็นต้องกู้เงิน ให้เลือกกู้เงินในระบบก่อนนะครับ เพราะมีหน่วยงานภาครัฐคอยดูแล ดอกเบี้ยและสัญญามีความชัดเจน เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ฟัง ตอนนี้เชื่อว่าทุกคนคงไม่มีใครอยากมีหนี้ใช่ไหมครับ ดังคำที่ว่าไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ แต่ถ้าเราจำเป็นต้องเป็นหนี้ ก็ขอให้เป็นการก่อหนี้ที่เกิดประโยชน์ต่อเรานะครับ สำหรับวันนี้ผมครูบูถาปกรณ์จิ๋วสุข ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ